สนับสนุนโดยห้องลามูล ภัตตาคารรามายณะ ชั้น สาม King Power Complex ถนนรางน้ำ กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 แปด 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 แปด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงเงินนาทีทองนะคะ วันนี้วันอังคารที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ อยู่กับคุณเทพกิจฉัตรปริยวงศ์ดิฉันธนวรรณปัทโชติค่ะ
ครับวันนี้ก็สิ้นเดือนแล้วนะฮะก็วันพรุ่งนี้วันแรงงานนะฮะแต่ก่อนจะถึงวันแรงงานเนี่ยหุ้นไทยวันนี้ดูทิศทางแล้วยังคงสดใสอยู่นะช่วงเช้านะครับก็ปรับบวกไปได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ห้าจุดศูนย์ห้า จุดนะครับมาปิดครึ่งวันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้าจุดเก้าแปด จุดมูลค่าการซื้อขายนะครับ สองหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบ ล้านบาทนะครับขณะที่ เอ็ม เอ ไอ ครับวันนี้ก็บวกได้ สามจุดห้าห้า จุดนะครับปิดที่ ห้าร้อยห้าจุดศูนย์เจ็ด จุดมูลค่าการซื้อขายครึ่งวันของ เอ็ม เอ ไอ นะฮะอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ล้านบาทครับ
ค่ะ ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะคะ พยายามลุ้นจะไปทดสอบที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะคะ แต่ว่ายังคงจับตาดูการประชุมกนง.นอกรอบนะคะ ดูซิว่าจะมีมาตรการอะไรที่จะมาควบคุมค่าเงินบาทไหม จะส่งผลกระทบต่อภาพรวมในการลงทุนตลาดหุ้นไทยไหม อันนี้ต้องจับตาช่วงบ่ายของวันนี้ด้วยนะคะ ส่วนสิบอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายคึกคักนะคะ ตามมาด้วยหุ้นตัวแรกกันก่อนเลย ซี พี โอ นะคะ ราคาเริ่มย่อแล้วนะคะคุณผู้ชมลงไปเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยืนที่ สี่สิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ ตามติดมาด้วย InTouch นะคะ บวกเด้งแรงเลย InTouch นะคะ บวกขึ้นมาเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แปดสิบหกบาท ยี่สิบห้า สตางค์นะคะ ส่วนปตท.วันนี้ฟื้นแรงนะคะ บวก ห้า บาทค่ะ สามร้อยยี่สิบสอง บาท บางกอกแลนด์เมื่อวานบวกแรงวันนี้ลงซะแล้วนะคะ ลงมาเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลงไปที่ สองบาทหก สตางค์ จัสมินบวกเล็กน้อยค่ะ ห้า ตังค์นะคะ ยืนที่ แปดบาทสิบห้า สตางค์ค่ะ ตามติดมาด้วยสผนะคะ บวกขึ้นมาเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาทถ้วน ทีแคปทุนธนชาตินะคะ บวกขึ้นมาเกือบเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สี่สิบเจ็ด บาทห้าสิบ สตางค์นะคะ ตามติดมาด้วยหุ้นของสามารถ iMobile นะคะ คาดการณ์เรื่องของภาพรวมผลประกอบการในไตรมาสที่หนึ่ง น่าจะออกมาทิศทางเร่งตัวดีขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เลยมีการเก็งกำไรแล้วมีบางโบรกเกอร์เนี่ยเขาแนะนำให้เก็งกำไรด้วยอย่างบล.เป็นแบงก์กิมเองนะคะ ก็เลยดันให้ตัว สามารถ iMobile นั้นขึ้นมาเกือบเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ สี่บาทสิบแปด ตังค์ค่ะ ตามติดมาด้วยหุ้นของแสนสิรินะคะ เริ่มวิ่งบ้างแล้วนะคะ สิริขึ้นมาเล็กน้อย สอง สตางค์นะคะ ยืนที่ สี่บาทสี่สิบหก สตางค์ค่ะ ส่วนตัวของ Advance ก็คงคู่กันมากับ InTouch นะคะ Advance บวก สี่ บาทค่ะ สองร้อยหกสิบเจ็ด บาท เดี๋ยวจะมีการเดินหน้าการให้บริการ สามจี บนคลื่นความถี่ สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ นะคะ ก็คือตัวของ Advance กับ True เริ่มวันที่ แปด ส่วนตัวของ
ดีแท็
ดีแท็กจะเริ่มวันที่เก้านะคะก็หุ้นกลุ่มนี้ก็เลยมานิดหนึ่งนะคะ
ครับขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับล่าสุดฟิวเจอร์นะฮะสำหรับดาวโจนส์ก็ปรับบวกขึ้นไปถึง สิบสาม จุดแล้วนะครับหลังจากที่ค่ำคืนที่ผ่านมาบวกแรงไปถึง หนึ่งร้อยหก จุดนะครับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด จุดขณะที่ NASDAQ นะครับบวกขึ้นมา สองจุดห้าศูนย์ จุดและ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสี่ศูนย์ จุด ฟากฝั่งยุโรปนะครับฟุตซี่ลอนดอนนะครับบวกขึ้นมา ยี่สิบจุดห้าศูนย์ จุดกลับมาที่เอเชียกันบ้างครับบ่ายวันนี้หลายตลาดนี่ยังคงปรับตัวลดลงอยู่นะครับอย่างนิกเกอิโตเกียวครับล่าสุดลดลงไป สิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ด จุดนะครับในขณะที่สเตทไทม์สิงคโปร์บวกขึ้นมาได้ สิบเก้า จุดกว่าๆนะครับและก็ฮั่งเส็งฮ่องกงก็บวกขึ้นได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จุดนะครับสอดคล้องกับเวสเทไต้หวันก็บวกได้ ห้าสิบเจ็ดจุดสามศูนย์ จุดแต่จาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียนะครับก็ลดลงไป สิบสี่จุดหนึ่งสอง จุดนะครับ ขณะที่คอมโพสิตตลาดหุ้นมาเลเซียนะครับบวกขึ้นมาได้ หนึ่ง จุดกว่าๆและปิดท้ายที่ดัชนีคอมโพสิตตลาดหุ้นโซลนะครับตอนล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่จุดแปดสี่ จุดบวกขึ้นมาได้ ยี่สิบสี่ จุดกว่าๆนะครับ
ค่ะ
กลับมาที่ค่าเงินบาทกันบ้างนะครับเช้าวันนี้ค่าเงินบาทมีทิศทางแข็งค่าขึ้นมาอีกแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับอ่อนค่าลงมาจากวันศุกร์บ้างนะครับล่าสุดนะครับเปิดตลาดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทยี่สิบสี่ สตางค์นะครับถึง ยี่สิบเก้าบาทยี่สิบหก สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐจากปิดตลาดเมื่อวานตอนเย็นนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทสามสิบ สตางค์ถึง ยี่สิบเก้าบาทสามสิบสอง สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐครับ
มาดูราคาทองคำกันหน่อยไม่สามารถเบรก หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้นะคะ ราคาทองก็ไม่มีแรงซื้อเข้ามาเพิ่มเติมด้วย ก็เลยทำให้ภาพของสปอตนั้นย่อตัวลงมาต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะ ราคาทองบ้านเรายังไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนัก เพราะว่าค่าเงินบาทแข็งค่าด้วยนะคะ ทองบ้านเราคงที่ค่ะ ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นสามร้อยห้าสิบ ขายออก สองหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ รูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นห้าสิบหก บาท ขายออก สองหมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาท พาคุณผู้ชมมาเกาะติดข่าวในแวดวงของตลาดทุนกันต่อเลยนะคะ ถ้ามาดูหุ้นในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ต้องยอมรับนะคะว่าร้อนแรงเหลือเกินนะคะ เพราะว่าดูราคาของหุ้นในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์แต่ละตัวก็จะเห็นได้ว่าราคาสวิงตัวกันอย่างร้อนแรง บางตัวทำนิวไฮบางตัวนั้นราคาขยับขึ้นจากช่วงปลายปีที่แล้วขึ้นมาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะภาพรวมของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะที่เติบโตต่อเนื่องก็ทำให้ทางแบงก์ชาติจับตาว่าอาจจะมีฟองสบู่ไหมนะคะเพราะว่าเห็นราคานั้นร้อนแรง พามาดูค่ะในมุมมองของทางด้านบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินนะคะที่เขามีการวิเคราะห์หุ้นอสังหาริมทรัพย์ไว้จากการไปดูยอดขายโดยรวมในช่วงไตรมาสที่หนึ่งปรากฏว่าทั้งภาพรวมของตลาดมียอดขายเฉลี่ยที่ประมาณ หกหมื่นสองพัน ล้านบาทคิดเป็น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายโดยรวมที่ สองแส นหนึ่งหมื่น ล้านบาท ซึ่งทางผู้ประกอบการโดยรวมตั้งเป้ายอดขายทั้งปีเอาไว้นะคะ โดยบริษัทมียอดขายค่อนข้างจะเด่นชัดในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ก็คือแสนสิริค่ะ ที่ทำได้ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายทั้งปี รองลงมาก็คือ Q House นะคะทำได้ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเป้าทั้งปีค่ะ และก็พฤกษา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเป้าทั้งปีนะคะ เพราะฉะนั้นยอดขายที่เพิ่มขึ้น แสดงให้เห็นถึงความต้องการซื้อที่อยู่อาศัยอย่างต่อเนื่องด้วย ในฝ่ายของบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินนะคะ ได้มีการรวบรวมการคาดหมายการเติบโตของยอดขายหรือว่า Pre-sale ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของกลุ่มเฉลี่ย สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท เติบโต สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน โดยบริษัทที่มีเป้าหมายยอดขายเปรียบเทียบเชิงมูลค่าสูงสุดยังคงเป็นแสนสิริที่ สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท รองลงมาคือ พี เอส แล้วก็ Land and House นะคะ ที่ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท แล้วก็ สามหมื่น ล้านบาท พี เอส พฤกษา สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท Land and House สามหมื่น ล้านบาท ในขณะที่บริษัทคาดหมายว่าจะมีการเปิดโครงการยอดขายเติบโตมากที่สุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ แอล พี เอ็น ในขณะที่การคาดหมายของ พี เอส เริ่มจะมียอดขายกลับมาฟื้นตัวอย่างชัดเจน ซึ่งมีผลกระทบจากน้ำท่วมปีที่แล้ว ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในจอตอนนี้นะคะ เป็นการวิเคราะห์ภาพรวมจากบล.เกียรตินาคินที่ให้ราคาเป้าหมายหุ้นในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์แต่ละตัวนะคะ ว่าดูราคาเป้าหมายจะเป็นอย่างไร เราก็ต้องจับตาดูการประชุมกนง.ด้วยว่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยไหม เพราะว่าถ้าหากลดก็จะมีผลดีต่อหุ้นในกลุ่มนี้ด้วยค่ะ
ครับขณะที่กลุ่มรับเหมาก่อสร้างนี่ก็เติบโตสดใสไม่แพ้กันนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดนะครับอิตาเลียนไทยก็ไปคว้าสองโครงการใหญ่นะครับมูลค่ารวมกันกว่าหกร้อยล้านบาทเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นโครงการใหญ่ที่อิตาเลียนไทยได้มาล่าสุดนะครับ สองโครงการนะครับก็มีทั้งโครงการก่อสร้างไอคอนโดที่ศาลายานะครับ ที่มีบริษัท Bright Development นะครับเป็นเจ้าของโครงการอันนี้นะครับโครงการแรกมีมูลค่างานอยู่ที่สามร้อยหกสิบเก้าล้านบาท ระยะเวลาการก่อสร้างหนึ่งปีกับอีกสองเดือนนะครับขณะที่อีกโครงการหนึ่งนะครับก็คือโครงการก่อสร้างอาคารคลังสินค้าของบริษัทยูเซนโลจิสติกนะครับในจังหวัดชลบุรี มีบริษัท เอส เอ็ม ซี ซี เป็นเจ้าของโครงการนะครับมูลค่างานอยู่ที่สองร้อยสิบเจ็ดล้านบาทนะครับระยะเวลาการก่อสร้างเก้าเดือนรวมสองโครงการนะครับมูลค่าสูงถึงหกร้อยสิบสี่ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับสอดคล้องกับเหมราชนะครับที่เติบโตไม่แพ้กันนะครับปีนี้เหมราชเองนะครับก็เตรียมขยับเพิ่มเป้ายอดขายที่ดินใหม่นะครับเป็น หนึ่งพันแปดร้อย ไร่นะครับจากเดิมบอกว่าอยู่ที่ หกพัน ร้อย ไร่เท่านั้นเองนะครับวันนี้กรรมการผู้จัดการบริษัทเหมราชพัฒนาที่ดินนะครับเดวิดริชาร์ดนาโดนเนี่ยบอกว่าบริษัทปรับเพิ่มเป้าหมายยอดขายที่ดินนะครับเพิ่มเป็น หนึ่งพันแปดร้อย ไร่นะครับซึ่งคาดว่าในครึ่งปีแรกนะครับจะขายที่ดินได้อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย ไร่ก็เท่ากับว่าประมาณครึ่งหนึ่งนะครับของการเพิ่มเป้ายอดขายในปีนี้เลยนะฮะขณะที่มองว่าลูกค้ายังคงให้ความสนใจในการลงทุนในไทยมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับเพราะฉะนั้นก็มั่นใจว่ายอดขายที่ดินของเหมราชปีนี้นะครับน่าจะเพิ่มขึ้นได้มากพอสมควรเลยละฮะ
ค่ะ นี่ก็เป็นภาพรวมของข่าวในบริษัทจดทะเบียนบ้านเรานะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาวิเคราะห์ตลาดหุ้นไทยนะคะ
ครับ
ว่าภาพรวมของแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อย จุดโอกาสที่จะไปทดสอบแล้วผ่านใกล้จะถึงหรือยังเดี๋ยวกลับมาคุยกันช่วงหน้าค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ